ได้แฟนสวยก็ต้องอวดเป็นธรรมดา เปิดหกภรรยาคนดัง สวยจนสามีต้องอวด ขึ้นชื่อว่าเป็นคนขี้อวดเมียมาก อวดเก่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว บางคนอวดจนเกินไป กลับทำให้มีกระแสดราม่าซะอย่างนั้น จะมีใครกันบ้าง ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ หก เอพรทิพย์ปรับลุคสวยขึ้นจนสามีอย่างหนุ่มป๋อณัฐวุฒินั้นกลายเป็นคนอวดเมีย ออกปากชมภรรยาบ่อยมาก สำหรับสาวเอพรทิพย์ที่สามีมันขยันลงรูปภรรยา พร้อมกับแคปชั่นหวานจนหลายๆคนทนไม่ไหวต้องเข้ามาแซว แถมป๋อนั้นเคยโพสต์ว่าพี่ไปไหนไม่ได้แล้ว มีเมียสวยเมียดีก็ต้องอวดเป็นธรรมดา พร้อมกับโพสต์อวดเมียรายวันกับภาพอาหารแต่ละมื้อที่สาวเอพรทิพย์เตรียมไว้ให้อย่างดี เรียกได้ว่าหนุ่มป๋อขึ้นแทนเป็นคนอวดเมีย สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเลยจ้า อันดับที่ ห้า ปุ้มปุ้ยพันธิพา เป็นคู่รักที่ตอนนี้มีแฟนๆติดตามเยอะมาก สำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มกวินดูวาน และภรรยาสาวสุดแซ่บอย่างปุ้มปุ้ยพันธิพา ที่หนุ่มกวินนั้นมักจะออกมาอวดภาพความหวานกับภรรยาคนสวยอยู่บ่อยมาก แต่อวดไปอวดมากลับมีดราม่า หลังเจ้าตัวโพสต์ภาพของภรรยาสาวเปรียบเทียบความคล้ายกับนักร้องสาวเจนนี่แบล็คพิงค์ แล้วระบุว่าบางทีตนก็ภูมิใจ ทำให้เหล่าบรรดา เอฟ ซี ออกมาเตือนว่าไม่เหมาะสม ควรคิดก่อนโพสต์นั่นเอง อันดับที่สี่ น้ำหวานพัสวี กลายเป็นคนเห่อเมียไปโดยทันที สำหรับนาวินต้า ที่มักจะอวดภาพความเสียของภรรยา อย่างน้ำหวานพัสวีบ่อยมาก โดยเธอนั้นเป็นถึงเจ้าของคลินิกความงามชื่อดัง ที่ต้องบอกเลยว่าใส่ชุดว่ายน้ำทีไร สามีหัวใจกระเจิดกระเจิงในหุ่นแซ่บของภรรยาสาวมาก เรียกได้ว่ามีเมียหุ่นดี ก็ต้องประกาศให้โลกรู้กันไปเลย ว่านี่แหละเมียผม แถมยังชื่นชมอีกว่าภรรยาตนเองหุ่นดี แม้ไม่ต้องออกกำลังกาย ก็อย่างว่ามีของดีก็ต้องโชว์เป็นธรรมดา อันดับที่สาม กรศิภูตา ทำอมดาชาวเน็ตถึงกับตั้งฉายาให้เป้วงไม้ว่าเป็นคนอวดเมียรายล่าสุดเลยทีเดียว เพราะดูจะขยันโพสต์รูปภรรยามากกว่ารูปตัวเองด้วยซ้ำ และมาแนวเดียวกับปั๊บโปเตโต้ที่ขยันโพสต์รูปหลุดของแฟนสาว เรียกได้ว่าแกล้งกันแสบสุดๆ นอกจากนี้น้องกรภรรยาของเป้วงไม้เองก็มีรูปหลุดของสามีมาให้แฟนคลับได้ติดตามด้วยเช่นกัน เห็นแล้วชาวเน็ตบอกเลยว่าคู่นี้ค่อนข้างน่ารักแกล้งกันอยู่เป็นประจำ จนหลายคนบอกว่าเหมาะสมกันดี อันดับที่สอง ใบเตยสุวพิช ขึ้นแทนคนอวดเมียไปเลย สำหรับนักร้องดังอย่างปั๊บโปเตโต้ ที่มักจะอวดหวานอวดความน่ารักให้แฟนๆพูดถึงกันตลอด แถมมักจะแกล้งภรรยาแสนสวยอย่างใบเตยสุวพิชบ่อยครั้ง กับการอวดภาพหลุดฮ่าๆ ถึงแม้จะหลุดแค่ไหนสาวใบเตยก็สวยไม่เปลี่ยนเลยจ้า อันดับที่หนึ่ง เอมี่กลิ่นประทุม เป็นอีกหนึ่งคู่รักสายฮาที่กำลังเป็นที่สนใจมาก สำหรับซีศิวัฒน์กับเอมี่กลิ่นประทุม ถึงจะแต่งงานอยู่กินกันมาหลายปี แต่ต้องบอกเลยว่าคู่รักคู่นี้มักจะมีมุมหวานกันบ่อย แต่ที่ไม่แซวไม่ได้เลยก็คือหนุ่มซีอวดเมียเก่งมาก กอไก่ล้านตัว เรียกได้ว่าเป็นสมาชิกชมรมคนอวดเมียอีกคนหนึ่งที่ต้องยกให้เขาคนนี้เลยจริงๆ เพราะถ้าเปิดเข้าไปใน ไอ จี ของหนุ่มซีนั้นมีแต่รูปภรรยาอย่างสาวเอมี่คนสวย พร้อมกับแคปชั่นหยอดกันแบบหวานๆ เรียกได้ว่าทั้งรักและหลงภรรยาหนักมาก ก็เมียสวยขนาดนี้จะไม่หลงได้ยังไง